โรดิโก้เสื้อขาวๆมา เสื้อขาวๆมีแสงมีผู้มีแสงมีผู้มีไฟมีบอลลูนมีแสงมีผู้มีไฟ กูว่าตัวเขา สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกเลยนะครับ kaling วันนี้เราจะมาอยู่ในซีรีส์ผมจะ full เรอัลมาดริดให้ได้เลยช่วงนี้ตอนนี้นักเตะเรอัลมาดริดที่เรามีตอนนี้ก็แหมตั้งแต่สัปดาห์ อี พี ก่อนนั้นก็คือคามาเวนก้าแล้วก็ จูดบิลลิงแฮมนะครับสองตัวเท่านั้นแล้วก็เป็นนักเตะการ์ด standard ทั่วไปนะครับโดยอาทิตย์นี้ Player of the Week มาใน ครั้งนี้ก็คือมี Player อ่า Player of the Week ของมาดริดมานะก็คือ Rodrigo เราก็เลยไปเล่นเอาการ์ดฟรีแล้วก็ทองไว้เพื่อจะมาเปิดตามล่า Rodrigo กันครับผมว่าเราจะได้หรือเปล่านะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมมาลุ้นกันครับผม ตามจริงถ้าผมรออีกวันหนึ่งอ่ะผมจะได้อีกร้อยทองเพื่อเอ้ยห้าสิบทองเพื่อมาเปิดเอา Player of the Week Rodrigo นะแต่ผมคิดว่าร้อยทองกับเปิดฟรีหนึ่งครั้งอ่ะมันจะได้นะอันนี้ไปรับของมาแล้วมีเพิ่มเป็นร้อยห้าสิบทองนะซึ่งวันพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ใช่ป่ะมันก็จะมีอีเวนต์มาเพิ่มหนึ่งอันใช่ป่ะ ผมก็จะได้เพิ่มห้าสิบทองผมก็จะเป็นสองร้อยทองรวมกับของฟรีก็จะได้เปิดเพิ่มแต่ว่าตอนนี้ก็ช่างมันอ่ะผมคิดว่ามีแค่นี้เราล่าแค่นี้เราก็ได้แล้วสำหรับ Rodrigo งั้นเราเปิดฟรีไปก่อนขอเปิดฟรีชิมลางเอาตัวนี้ไปก่อน แล้วลั่นข้ามๆไปไม่ได้ใช้อยู่แล้วนักเตะพวกนี้คือไม่ได้ใช้อยู่แล้วไป ข้ามข้ามข้ามเขาเรียกว่าเปิดเอาดวงซวยออกไปก่อนของฟรีอ่ะ มาครับผมซีรีส์นี้เราก็เดินทางมาได้ อี พี เท่าไหร่ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะแต่เรายังไม่ตั้งแต่อัดมาเรายังไม่ได้สักตัวเลยนะที่เราจะมานี่ครับผม Rodrigo ตัวนี้มาในอ่ากองหน้านะ ซี เอฟ นะมาในสไตล์ false nine นะซึ่งเราอยากได้แค่ตัวเดียวแค่ตัวนี้นะครับผมขอแล้วกันนะสำหรับ Rodrigo นะถามว่าลามอสอยากได้ไหมมันก็เคยเป็นนักเตะมาดริดนะแต่ว่าตรงสโมสรอะตรงที่มันขึ้นเป็นโลโก้สโมสรมันไม่ใช่เรอัลมาดริดอะชื่อเราจะตามตอนนี้ผมไม่มีเสื้อมาดริดนะผมก็เลยใส่เสื้อขาวมาผมจะเป็นราชันชุดขาวโดยใส่เสื้อขาวพอ ลั่นลั่นไปของฟรีขอแบบแตก Rodrigo เลยลั่นลั่นไปหนึ่ง สอง สาม Rodrigo ก็คือผมไปเปิดหลายรหัสแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยมีแสงมีแสงของดีของดีขอตัวดีๆขอ Rodrigo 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 เสื้อขาวเสื้อขาวจริงกูว่าเลยลามอสมึงมาทำไม อดีตนักเตะเรอัลมาดริดทุกคน ถามว่าดีไหมส่วนตัวผมยังไม่เท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้นะเฮ้ยอันนี้ยังไม่เต็มจอเท่าไหร่เลยว่ะทุกคนแต่ไม่เป็นไรก็ประมาณนี้ก็ถือว่าภาพสวยแล้วนะ อูลามอสอ่ะ อืม ลามอสว่ะ Rodrigo Rodrigo หรอ Rodrigo ได้ไหม Rodrigo อ่ะตัวนี้พอ ขอร้อยทองลั่นๆไป ลั่นๆไป โรดิโก โรดิโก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  โรดิโก้ได้ไหมได้ไหมลูกพ่อ ขอแบบไม่มีแสงแต่เป็นเสื้อขาวๆมาได้ไหม อ๋อ ตัวนี้อีกแล้วแม่งออกทุกรหัสเลยไอตัวเนี้ย ทุกคนเจ็บหนักอีกแล้วครับอาทิตย์นี้นักเตะมาดริดไม่ได้อีกแล้วครับเดี๋ยวเรามาอัดเพิ่มตอน เอ้ยมาล่าตัวนี้ด้วยนะเปิดไปเลยไม่มีนักเตะมาดริดสักตัว นอกจากโรนัลโด กูข้ามเลย ใครวะเนี่ยคอสตากูต้าโอเคได้แบ็คแบ็คขวามาแบ็คซ้ายแบ็คขวามา แต่มันก็ไม่ใช่นักเตะมาดริดอะซึ่งอาทิตย์ที่แล้วเราล่าตัวนี้ไปนะนักเตะมาดริดไม่มานะเราล่าไปสองตัว บอลเวดี้โรดิโก้ไม่มาครับสำหรับอาทิตย์นี้ทุกคนคลิปเพิ่งสามนาทีเองอะ คลิปไม่ยาวเลยอะอาทิตย์นี้เดี๋ยวขอไปจัดทีมก่อนนะมีใครได้ใครมาบ้างเมื่อกี้ลามอสใช่ไหม ลามอสถามว่าดีไหมมันก็ดีอยู่แต่มันเคยเป็นนักเตะมาดริดไงเราก็มายืนแล้วกันเพราะว่ามันเคยเป็นนักเตะมาดริดแล้วกันนะครับทุกคนสเกโอรามอสแล้วก็ ใครนะเมื่อกี้ เอาซอนไปด้วยดีกว่าเฮ้ยซอนล่างล่างนั้นโหดกว่า ประมาณนี้เลยครับสำหรับอาทิตย์นี้นะทุกคน โอ้โหเดี๋ยวผมจะอัดคลิปเพิ่มแล้วกันสำหรับถ้าได้ห้าสิบทองของวันจันทร์พรุ่งนี้เป็นว่าผมจะลงคลิปประมาณวันจันทร์ตอน ตอนเย็นๆแล้วกัน ตอนเย็นๆแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์นะครับเดี๋ยวคลิปที่ว่าเปิดตอนท้ายคลิปจะให้ดูตอนหลังนะว่าได้หรือเปล่าก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์คำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอขอบคุณครับ มาทุกคนหลังจากที่ผมบอกว่าผมจะมาอัดต่อแล้วแบบเพิ่มมาอีกร้อยทองนะครับที่จะมาล่าตามล่าโรดิโก้นะซึ่งเราต้องได้แน่นอนผมว่าโรดิโก้ตัวนี้จะตามล่าให้ได้นะครับสำหรับการ เปิดแพ็คนะอันนี้ก็วันจันทร์แล้วแพ็คแมนยูเข้ามานะมาโรดิโก้ลูกพ่อ ตัวเดียวเสี่ยวทั้งลีกเร็วๆลั่นๆไปให้พ่อหน่อย มาดริดไป ขอมาดริดเลย ตึงๆลั่นๆไป โรดีโก้เสื้อขาวๆมา เสื้อขาวๆมีแสงมีผู้มีแสงมีผู้มีไฟมีบอลลูนมีแสงมีผู้มีไฟ กูว่าตัวขาวๆเสื้อแดงโอ้โห จบกัน จบเลย ก็มานี้เลยครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับทุกคนโอ้โห เราก็ยังผิดหวังซ้ำๆนะครับทุกคน ผิดหวังซ้ำๆอยู่เสมอนะแทบ ไอ้ฟูมาดริดเรามันจะคืบหน้าไปไหนมาเนี่ยทุกคน คือผ่านมาหลายอาทิตย์แล้วมันยังไม่ได้ไปไหนเลยมาดริดเราเนี่ย ยังมีแค่สองตัวอยู่เลยที่เป็นนักเตะแบบว่า Player of the Week Player แบบการ์ด up อะ คือเราจะไม่ได้ใครเพิ่มเติมเลยเหรอทุกคน รู้สึกเสียดายว่ะ ก็ประมาณนี้ครับ อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดไลค์คำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม ขอบคุณครับ